สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่บ้านสวนแตนครับ มื้อนี้มาเอาหัวบัวแดงนะครับ เอาพันธุ์บัวแดง เพื่อว่าสิเอาหัวมันไปไปเพาะนะครับ เพราะว่าสิเอาเป็นต้นอ่อน เห็นเข้าเจ้าเห็ดต้นอ่อน
ต้นอ่อน เป็นยังไงต้นต้นอ่อน
บัวแดง แล้วก็เอาไปเอาเอาไปเพาะไว้ในถัง ปิดไม่ให้แสงเข้าก็เป็นต้นอ่อนบัวแดง
ต้น อ๋อ
เอาไว้แต่กินกับป่นครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดอ่อนซ่อน วันนี้เฮาก็เลยมาเบิ่งอยู่นี่มันเป็นขึ้นตามธรรมชาติ
อืม
นะครับขึ้นตามธรรมชาติสิมาขอเพิ่น
ใส่ ใส่
ขอแบ่งขอแบ่งมาสวนแตน
เอ่ออันนี้ของเขาเจ้าบ่แม่นติ
เพิ่นสิบ่ว่าดอก
ปลาเขาเพิ่นบ่แม่นหรือ
โอ้ยบ่บ่เป็นหยัง
ขอแหน่เด้อ
บ่เป็นหยังดอก
<laughs> เพิ่นบ่หวงดอกเนาะเขาเจ้าปลูกข้าวขาย
ครับครับ ครับผม
จ้ะ
อันนี้มันขึ้นอยู่น้ำข้างทางครับผมมันก็
แต่เรา แม่น อันนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกแม่นบ่
ได้อยู่ดอก บ่บ่ครับ
อ๋อ ไส อ่ะ นี่บ่เพิ่นบ่ได้ปลูกเนาะ
ครับแม่น บ่ได้ปลูกครับมันขึ้นเองธรรมชาติ
อ๋อ แน่ใจนะ
โอ้ปลากระจองบักงามเลย
นี่บ่ นี่บ่
ครับ
เอ่อ อุ้ย หลาย หลายอยู่
พูดน่ะ
ระวังปิงเด้อ
ก็มีแน่ล่ะ
เอ้ย
แต่ว่าก็
คุณกลัวปิงไม่ใช่เหรอ
กันไว้หลายอย่าง
ดิฉันก็กลัวที่สุดก็คือปลิงนี่แหละ อันดับที่หนึ่ง
หลายอยู่พี่น้องครับ
อันดับที่สอง อิหยังแมงบงวะ อันดับที่สาม
อืม
อันดับที่สามกะหูอยู่ตัวกลางคืนน่ะ
เอาละครับ ลองดูดูครับ
คุณคุณมาเอาที่นี่ที่รักมา
เอาค่อยๆเอาเอาโน้ตนั่นน่ะ
จะเอาเยอะเหรอ ไม่ต้องเอาเยอะขนาดนั้นนี่แค่ตรงนี้ก็พอแล้วนี่
เฮ้ย
นี่ไหม ปิงเด้ปิงเด้
แล้วก็
เอา ใส่เลยบ่ ไหนไหนไหนเลยเลยอันนี้ไหม
เออเด้
อย่าให้น้ำเลยรองเท้าบูทนะ
มันเป็นเงามันบ่เป็นหัวหรอก
หืม ไหนเบิ้ง
มันบ่เป็นหัว ต้นอ่อนบ่คือจั่งใด
เอามันบ่เป็นหัวมันสิได้หรือ
เออ ต้องสั่งซื้อหัวบ่
เออ
เอาบ่ได้
อุ้ยร้อนร้อนร้อน ได้อยู่บ่คันบ่ได้ก็บ่ต้องเอา หืม ฮ้อนเขาห่มกันเด้อ
เออ เอาเอาดอกกันบ่
อืม เออเพิ่นว่าเอามากินกับตำบักหุ่งว่าซั่น
เออ
มันแซ่บอยู่บ่กินกับตำบักหุ่ง ฮ้อน รอลมเย็นมาแล้ว ฮะ พอแล้วเนาะ
เอามาตัดของหัวมันค่ะ หัวบ่แก่ไหมพี่น้อง
อืม
หัวมันบ่แก่ มันบัวใหม่อยู่
ไหน
มันต้องบัวเก่าบ่
อืม
ก็ก็
มันสิได้บ่ล่ะ
จากลองมือ
หืม
มันก็พอได้อยู่มั้ง เอาไปตากแห้ง เอาไปตากมันแห้งก่อน มันก็เป็นหัวอยู่เดะ แต่ว่าหัวมันมี
เหรอ
เห็นบ่
นี่น่ะ จักเพิ่นมักจั่งใดของเพิ่นเนาะ
ลองเบิ่ง
มันอ่อนอยู่
เออ มันบ่คือเราคิดเนาะ ก็คิดว่าเป็นหัวแก่ๆกะโหลกกะเหลอยู่ไส
อืม
เปิดด้วยท้องฟ้านะครับ เหมือนก็ยังฝนสิตกครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ก็ได้สั่งหัวบัวแดงมาครับพี่น้องครับ ที่ทดสอบในการเพาะต้นอ่อนบัวแดงครับ นี่ครับ ผมได้สั่งมา ยี่สิบ กิโลครับผม สองกล่องนะครับ กล่องละสิบกิโล นะครับ ในราคา สามกิโลร้อยนะครับ สองกล่อง นะครับ สิลองเพาะ ต้นอ่อนบัวแดงลองเบิ่งครับพี่น้อง เอาละครับผม เรามาแกะกันครับ ครับพี่น้องครับ นี่คือหัวบัวแดงครับผม สั่งมา สามกิโลร้อยนะครับ ผมสั่งมาลังละสิบกิโล เอ่อ แถมหนึ่งนะครับ ขันซื้อ ถ้าซื้อสามเกินว่าสาม สามร้อยบาทเพิ่นสิแถมโลหนึ่ง นะครับ ก็เป็น สามร้อยกับเก้ากิโล แถมโลหนึ่งเป็นสิบโล นะครับ กะสิเอาไปเพาะนะครับ ก่อนสิเอาไปเพาะนะครับ ผมสินำไปล้างทำความสะอาดอีกจักรอบหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยเฮ็ดดอกครับ แต่ว่าลองเบิ่ง นะครับ ไปครับ เอาไปล้าง เดี๋ยวเอาไปเพาะกันครับ ฝนตกแล้วพี่น้องวานเนี่ย เอาละครับล้างเรียบร้อยนะครับสำหรับหัวบัว นะครับเข้าล่างกะเพราะว่าหนึ่งเป็นการคัดหัวด้วยนะครับคัดหัวนำ หัวบางหัวกะสิมีผุมีเน่านะครับเราก็เลือกออก นะครับสังเกตได้ครับเออเหมือนเขาจะงอกนะครับ มันถ้างอกแล้วพี่น้องนี่มันอยากงอกคักแล้ว เห็นบ่ครับเห็นไปครับบ่ เอาละครับวันนี้เราก็สิเอาไปเพาะกันครับผมในภาชนะเพาะครับผม ไป วันนี้พี่น้องครับฝนตกเดี๋ยวเด้อหลังจากว่าตกหลายมือแล้วครับ เป็นอาทิตย์นะครับ โอ้ฝนตกแห้งพี่น้องครับ เอาละครับวันนี้เรากลับมาเบิ่งภาชนะปลูกนะครับ อยู่ภาชนะปลูกนะครับ ตกแห้งครับฝนตกแห้ง เบิ่งผักบุ้งครับงามเลยพี่น้องครับเก็บกินเบิดปีบ่เนี่ย ซื้อมาจากตลาดนะครับ เอาละครับผมมาเบิ่งภาชนะการปลูกครับผม นี่นะครับถังยาวเลยครับพี่น้องครับ เอาละครับงานนี้ลงทุน นะครับลงทุนทั้งค่าหัวพันธุ์นะครับ ค่าหัวพันธุ์กับ ว่าง่ายๆกับ เกือบพันบาท นะครับอันนี้ก็เกือบพันบาทพี่น้องครับ อันนี้เจ็ดร้อยกว่า นะครับซื้อไว้ถ้าเฮ็ด เพื่อประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะครับผม เฮ็ดจังใดมันจังสิได้อันค่าถังค่าหัวพันธุ์ขึ้น ก็สิลองเฮ็ดแล้วก็สิเอาไปจับได้เบิ่งครับอยู่ในตลาดสดนะครับ เอ่อตามที่ผมเบิ่ง YouTube ช่องต่างๆนะครับ เอ่อหลายท่านเพิ่นก็เอาแบบกะลังตำนะครับ เออ แล้วก็ผมไปเห็นอยู่คลิปนึงนะครับรู้สึกว่าเพิ่นจะใส่ถังยาว ถังยาวมันดี มันดีแบบใดผมคิดว่า ต้นบัวมันสิยาวนะครับมันสิได้ปริมาณหลายขึ้น ก็บ่รู้ว่า เฮ็ดออกมาแล้วมันสิแซ่บส่ำอันสั้นบ่ผมก็บ่เข้าใจนะครับ แต่ลองเบิ่งครับทั้งสั้นทั้งยาวล่ะพี่น้องครับ เออ อันสั้นผมก็สิเอากล่องโฟมที่เหลือใส่มาใส่นะครับ ก็สิเฉลี่ยหัวบัว นะครับใส่ภาชนะ เพาะปลูกนะครับ เอาสามถังก่อน นะครับ เฉลี่ยก็น่าสิ สิบ่ถังละโลเท่านั้นบ่พี่น้องหรือโลนิดๆนี่แหละเนาะ ครับก็สิบ่ใส่หลายดอกครับก็สิใส่จักกล่องหนึ่งทั่วก้นพอดีละ เอาละครับมานี่ มาเฉลี่ยหัวบัวลงถังกันครับ ครับพี่น้องครับ เฉลี่ยเรียบร้อยนะครับ จากข้างไป นะครับ ผมกับพยายามสิบ่ให้มันทับกันนะครับก็มันสิได้ขึ้นแบบสะดวกนะครับ แต่ละต้นจะได้ขึ้นแบบมีช่องไฟนะฮะ ใหญ่ประมาณนี้ นะครับ หรือผู้ใดมีเทคนิคดีๆก็บอกหน่อยเด้อครับเด้อแน่นไปบ่นี่พี่น้อง แน่นไปบ่ครับนี่ มันสิแท่งขึ้นมาได้บ่ เอาคันมันแน่นก็เอาไปคิดเฉลี่ย ครับเฉลี่ยใส่ เฉลี่ยใส่นี่อีกพอพี่น้องเนาะ เออ จะได้ขึ้นแบบสะดวกสะดวก เอาละครับขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำนะครับ เปิดน้ำใส่ครับ ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ส่วนโฟมนี่นะครับบ่คือหมู่ เพราะว่าผมไป ขุดเอาผมเอามือไปจกเอา แต่มันเป็นเงาอ่อนไหมครับมันบ่ได้เป็นหัวพี่น้องเห็นบ่มันฟูนะครับ แต่อยู่บ้านสวนแตนเนี่ย นะเป็นเงาอ่อนอยู่ยังบ่เป็นหัวนะครับเห็นบ่ฟูเลยพี่น้อง แตกต่างกับพวกนี้นะครับ ผมก็ใส่น้ำประมาณนี้ครับผม ใส่น้ำประปานี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ว่าใส่ได้อยู่เนาะ นะครับแล้วก็ มืออื่นนะครับหรือมือต่อไปก็สิค่อยทำความสะอาด เอาตะแกรงมาตักขี้เหงื่อออกนะครับไม่ให้มีฝุ่นนะครับบัวเพิ่นมักน้ำสะอาดพี่น้องครับผม นี่ครับสำหรับในถังกะผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ หลักการที่สำคัญที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือเอาฝาปิดบ่ให้ถึกแสงนั่นเองนะครับ กะสิคล้ายๆเพาะต้นอ่อนผักบุ้งนะครับคล้ายๆเพาะต้นอ่อนผักบุ้ง แต่ว่าผักบุ้งนี่ปลูกในดิน เอาลงดินใส่ถาดเอาลงดินแล้วเอาไปไว้ในความมืด อันนั้นก็บ่ให้ถึกแสงนะครับอันนี้คือกันครับปลูกในน้ำ ปิดฝาไว้บ่ให้ถึกแสงเพราะว่าคันถึกแสงมันสิเป็น ใบเขียวทันทีมันสิบ่งามบ่เป็นตาแซ่บนะครับ เอาละครับพี่น้องปิดฝาครับบัดนี้ครับ ครับผมขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามนะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสิรายงาน อ่าหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์จนถึงประมาณหนึ่งเดือนนะครับจังสิได้เอาออกมาบริโภคหรือทลาย กะ ลองเอาไปขายเบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นเกษตรทดสอบ เป็นเกษตรทดลองนะครับ ความรู้หาได้จากช่อง YouTube นะครับ สิ่งที่เฮาบ่ฮู้เฮาก็ศึกษาเอาครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งและกดกระดิ่งอ่าเป็นกำลังใจให้ผมปอยฝ้าย มาลัยพรบ่ว่าสิเป็นทั้งเพจผัวเมียพ่อๆกันนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพร ขอบคุณหลายๆครับ สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตครับผม สวัสดีครับ พ้อกันมื้อเอาไปขายครับ